สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 2566 ติดตามข่าวสารกันนะครับวันนี้ข่าวแน่นนะก็ลิโอเนลเมสซี่ครับสื่อบอกว่ากำลังจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเร็วๆนี้เรากำลังจะรู้แล้วนะครับว่าเมสซี่จะย้ายไปเล่นที่ไหนเป็นสถานีต่อไปซึ่งแน่นอนว่าบาร์ซ่าครับก็เป็นหนึ่งในทีมที่อยากจะได้ตัวเมสซี่นะวันนี้เดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์ของชาบีเอร์นันเดสเฮดโค้ชบาร์ซ่านะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาโดนถามเรื่องเมสซี่ชาบีจะตอบแบบกักกักนะตอบแบบเก้เก้กังกังไม่ค่อยพูดตรงๆแต่วันนี้ชัดที่สุดนะชาบีไม่กักแล้วนะครับออกมายอมรับเลยว่าอยากได้เมสซี่กลับมาร่วมงานด้วยแล้วก็แจ้งเรื่องนี้กับบอร์ดบริหารไปแล้วโอ้โหนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันแล้วก็เดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์ของเซคิโอ บุสเกตครับพูดถึงตัวแทนของเขานะคนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นซูบีเมนดี้นะ โจชัวคิมมิชโรดี้จากแมนซิตี้นะแล้วก็นิโก้กอนซาเลสนะครับรวมไปถึงแฟรงกี้เดยองว่าใครเนี่ยที่เหมาะจะแทนในตำแหน่งของเขามากที่สุดเราจะได้ฟังจากปากของบูสเกตเองนะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับเริ่มต้นที่ ซูซูกิครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่เต็มพลังทุกฟังก์ชันกับ Smart Hybrid สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th ขอฝากเว็บไซต์ดูฟุตบอล Easy VIP แหล่งรวมความสนุกที่มีให้เลือกมากมายหลายรายการใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อ inbox ขวัญลามาเซียได้นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามกันนะกับ Facebook YouTube TikTok เตะจุดโทษวิเคราะห์ให้ทัศนะฟันธงสกอร์แบบเน้นๆนะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยนะว่าจะติดตามในช่องทางไหนก็ฝากทุกท่านด้วยนะให้ทีเด็ดหน้าช่องทุกวันวันละ3คู่นะครับเรื่องแรกของเราในวันนี้ครับเมื่อวานนี้สื่อหลักๆทั้งสื่อสเปนสื่อสายกลางอย่างฟาบริโซโรมาโน่ก็รายงานตรงกันครับว่าเมสซี่กำลังจะตัดสินใจอนาคตของเขาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า next days นะครับก็ เป็นไปตามที่เคยแจ้งเอาไว้ว่าในช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนายนนี่แหละเมสซี่ก็จะออกมาให้คำตอบและว่าเขาจะไปอยู่กับทีมไหนนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังคงไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากบาร์ซ่าเพราะเราเองเนี่ยก็รอคำตอบจากลาลีกาอยู่ว่าจะอนุมัติให้เซ็นเมสซี่ได้หรือเปล่าซึ่งก็ยืดเยื้อมานานมากแล้วนะครับส่วนอัลฮิลาลทีมจากซาอุดิอาระเบียก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งครับที่มีการยื่นข้อเสนอไปให้กับเมสซี่แล้วนะค่าเหนื่อยรวมแพ็กเกจโบนัสต่างๆ600ล้านยูโรต่อปีซึ่ง จะกลายเป็น สัญญาที่มีมูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาเลยนะไม่เคยมีนักฟุตบอลหรือนักกีฬาคนไหนเนี่ยได้ค่าเหนื่อยได้ค่าจ้างสูงขนาดนี้มาก่อนถ้าเกิดว่าเมสซี่ตอบตกลงย้ายไปอยู่กับอัลฮิลาลนะครับฝั่งของบาร์ซ่าก็ยังคงติดตามสถานการณ์อยู่คือเงื่อนไขของบาร์ซ่าอย่างแรกเนี่ย ต้องได้รับการอนุมัติจากลาลีกาก่อนหลายคนถามว่าแล้วทำไมไม่ยื่นไปให้เมสซี่ก่อนล่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกับลาลีกาบาร์ซ่าไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดยื่นสัญญาไปให้เมสซี่แล้วอ่ะระบุเอาไว้ให้ค่าเหนื่อยเท่านี้นะค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์เงินโบนัสต่างๆเท่านี้เท่านี้แล้วเมสซี่โอเคแล้วเมสซี่ตอบตกลงแต่ว่าท้ายที่สุดลาลีกาไม่ยอมไม่อนุมัติเนี่ยก็กลายเป็นว่าเก้อนะเสียหมายอีกบาร์ซ่านะครับก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมที่ไปคุยเรื่องของการต่อสัญญาแล้วสุดท้ายลงทะเบียนเมสซี่ไม่ได้ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นและอยากให้มันชัดเจนก่อนถึงจะทำการยื่นข้อเสนอไปนะครับทาง ฟานเชสอากุล่าคนนี้เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสของเอลมุนโดครับเขาก็บอกว่าพ่อของเมสซี่เนี่ยจะเป็นคนเจรจาเกี่ยวกับสัญญาแต่คนที่ตัดสินใจจริงๆครับจะคือตัวของเมสซี่แล้วก็อันโตเนล่าล็อกคุโซภรรยาของเขานะซึ่งทุกคน เมสซี่ลูกๆภรรยา ครอบครัวเนี่ยอยากให้ย้ายกลับบาร์เซโลนา นะอยากกลับไปใช้ชีวิตในกาตาลันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ต้องรอว่าบาร์ซ่าจะยื่นสัญญาให้กับเขาเมื่อไหร่ นะครับก็ยังคงต้องติดตามดูอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคือในมุมมองของสื่อเนี่ยเขาก็วิเคราะห์นะครับว่าการที่มีข่าวออกมาแบบนี้ว่าเมสซี่เนี่ย นะเตรียมจะตัดสินใจแล้วส่วนหนึ่งอาจจะเป็น ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการเร่งลาลิก้า ให้รีบตรวจสอบ เอกสารของบาร์ซ่า นะแล้วก็ จะอนุมัติหรือจะไม่อนุมัติเนี่ยมันก็ค่อยว่ากันแต่ขอให้เร่งหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มันช้าเกินไปแล้วบาร์ซ่าก็อยากจะรู้คำตอบจะตายอยู่แล้วอะนะแต่โอ้โหลาลิก้าก็ยืดเยื้อนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามันเสียผลประโยชน์ นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจะนานขนาดไหนส่วนชาบีเอร์นันเดสเมื่อวานนี้ครับไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง DRDO Sport ก็พูดเอาไว้ถึงหลายเรื่องครับหนึ่งในนั้น คือการพูดถึงเมสซี่และมาแบบไม่มีกั๊กครับพูดออกจากปากของตัวเองเลยนะว่าผมต้องการเมสซี่ชาบีบอกว่าผมไม่สงสัยเลยว่าถ้าเมสซี่กลับมาเขาจะช่วยเราในสิ่งที่เราต้องการได้ เราอยากประสบความสำเร็จกับฟุตบอลผมไม่สงสัยเรื่องนี้เลยนะแล้วผมก็ได้บอกเรื่องนี้กับประธานสโมสรไปแล้ว เมสซี่ยังคงเป็นนักฟุตบอลที่มีความมุ่งมั่นมีความกระหายอยู่ตลอดเวลาเมสซี่ยังคงเป็นผู้ชนะเขาเป็นผู้นำแล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับบาร์ซ่าได้เราเนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับเดิม ก็คือจุดสุดยอดเหมือนกับในปี 2010 เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเมสซี่แล้วเมสซี่นำพาพรสวรรค์ในการจ่ายบอลจังหวะสุดท้ายมาให้คุณเขาเล่นหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็น false nine เป็นปีกตัวยิงเป็นปีกตัวเปิดบางครั้งเนี่ยเขาก็เกือบจะเล่นเป็นเหมือนมิดฟิลด์แล้วในช่วง 3 จังหวะสุดท้าย Final Third เนี่ยเขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเมสซี่จะช่วยเราได้มากขนาดไหนแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเขา ผม ได้มีการพูดคุยกับเมสซี่จริงๆแล้วเราเนี่ยจะคุยกับเขารวมไปถึงตัวแทนของเขาด้วยผมคิดว่าเมสซี่เนี่ย เป็นคนที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเป็นความจริงที่เราเนี่ยคว้าแชมป์ได้หลังจากที่ไม่มีเมสซี่แต่อันนั้นมันก็เป็นเรื่อง ข้อดีนะแต่มันจะดีกว่าถ้าเกิดในทีมเนี่ยมีเมสซี่อยู่ด้วย นะบาร์ซ่าอาจจะรอดมาได้ผมคิดว่าเราอยู่ในช่วงสร้างทีมแล้วก็สร้างกลุ่มนักเตะขึ้นมาใหม่เราทำได้ดีคว้าแชมป์ลีกได้แล้วก็ได้แชมป์ซูเปอร์คัพ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเนี่ยสโมสรมันก็ยังเดินหน้าต่อไปได้แหละแต่มันจะยากหน่อย นะมันจะยาก ผมมีความชัดเจนมากๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวเองกับเมสซี่เราเปิดประตูต้อนรับเมสซี่เสมอถ้าเกิดเขาต้องการจะย้ายกลับมานะผมไม่เคยมีข้อสงสัยใดๆมันสามารถเกิดขึ้นได้แล้วเมสซี่ก็จะช่วยเราได้มันขึ้นอยู่กับตัวเขามันเป็นทางเลือกส่วนตัวของเมสซี่เอง พูดชัดมาก นะครับคือถ้ามากไปกว่านี้เนี่ยชาบีต้องโฟนอินไปหาเมสซี่กลางรายการแล้วแหละ <laughs> นะครับก็ออกมาสารภาพเลยว่าต้องการเมสซี่แล้วก็เชื่อว่าเมสซี่เนี่ยจะปรับตัวเข้ากับระบบของทีมที่รายล้อมไปด้วยผู้เล่นยุคใหม่ของบาร์ซ่าได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงนะครับไอ้ที่บอกว่าเมสซี่มาแล้วจะทำให้ทีมพังไหมจะเข้ากับระบบของชาบีได้หรือเปล่า ชาบีพูดเองว่าได้แน่นอนเพราะว่าเมสซี่เนี่ยเล่นได้หลายบทบาท นะครับตอนนี้เมสซี่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบาร์เซโลนาเมื่อวันก่อนไปดูคอนเสิร์ตในขณะที่เปเชเนี่ยนะจัดงานประกาศรางวัลให้กับนักเตะนะเมสซี่บอกกูไม่อยู่กูมาดูคอนเสิร์ตดีกว่านะครับแล้วก็เนี่ยมีภาพเดินตามท้องถนนนะกับภรรยาแล้วก็มีผู้จัดการมี เชสฟาเบกาสเพื่อนสนิทด้วย ผมเนี่ยตอนที่ผมไป บาร์เซโลนาเนี่ยผมคาดหวังนะว่าผมแบบอยากจะเจออะไรแบบนี้บ้างแบบเดินตามท้องถนนแล้วเจอนักเตะนะเจอคนนั้นคนนี้เชื่อไหม ไม่มีวี่แววที่จะแบบเจอเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะดังนั้นคนที่แบบเดินตามถนนแล้วเจอเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับนี่คือฟาเบกาสนะก็น่าจะเป็นแบบเพื่อนคนสนิทที่สุดคนหนึ่งของเมสซี่ นะอันนี้เดินไปไหนกันไม่รู้นะครับไปลานจอดรถเนี่ยน่าจะไปรับประทานอาหารนะเหมือนกับไปกินร้านซูชิอ่ะนะเป็นร้านซูชิเจ้าโปรดของเมสซี่นะอ่ะแฟนๆบาร์ซ่ารอลุ้นอยู่นะครับตอนนี้โค้ชของเราเนี่ยก็พยายามอยู่เบื้องหลังนะชาบีก็แบบพยายามผลักดันดิวเมสซี่ให้มันเกิดขึ้นได้จริง นะก็หวังว่าจะได้เห็นเมสซี่กลับมาสวมใส่เสื้อของบาร์ซ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ของชาบีเอนันเดสนะครับก็ตามข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้า บาร์ซ่าคว้าแชมป์ลีกได้ ชาบีจะต่อสัญญาแต่ถ้าเกิดพลาดแชมป์ลีกชาบีจะลาออกนะแต่ตอนนี้บาร์ซ่าก็ได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการต่อสัญญาของชาบีนะเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยการต่อสัญญาของผมเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 90% จะไม่มีปัญหาใดๆผมยืนยันได้ว่ามันใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงแล้วนะครับสัญญาฉบับใหม่ของชาบีจะยาวถึงปี 2026 ก็คือขยายเพิ่มจากเดิมเนี่ยอีก 2 ปีเพราะว่าสัญญาเก่ามันมีถึงปี 2024 นะครับก็ต่อเพิ่มอีก2 ปีไปจนถึง 2026 นะครับดังนั้นใครที่เป็นสายแอนตี้ชาบีอาจจะต้องทนหน่อยนะเพราะว่าเขากำลังจะได้รับการต่อสัญญาแล้วก็อยู่คุมทีมต่อไป นะครับเรื่องต่อมาพูดถึงชูสกุนเด้ ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับการที่บอกว่ากุนเด้เนี่ยไม่โอเคกับการเล่นเป็นแบ็คขวาอยากจะไปเล่นเป็นเซนเตอร์ชาบีบอกว่าอนาคตของกุนเด้ไม่มีความเสี่ยงใดๆสื่อเนี่ยเป็นผู้ที่รายงานไปเองผมได้พูดคุยกับเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่มีปัญหาเลยเป็นเรื่องจริงที่เขารู้สึกสบายใจที่จะเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กมากกว่าในฐานะการเป็นฟูลแบ็กแต่ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดีอย่างในเกมนัดก่อนกับมายอร์กาชาบีก็ให้กุนเด้เนี่ยไปเล่นเป็นเซนเตอร์ นะครับแล้วก็โยกเอาเบลเด้เนี่ยมาเล่นเป็นแบ็คขวาแต่ทีนี้พอเบลเด้เจ็บไปแล้วเนี่ยชาบีจะเอายังไงจะเซ็นแบ็คขวาเพิ่มไหมนะครับคือผมว่าถ้าชัดเจนแบบนี้เนี่ยคือจะเอากุนเด้ เป็นเซนเตอร์มันก็ต้องมีแบ็คขวาที่ไว้ใจได้ นะครับ ตอนนี้เต็งหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นชัวเอากานเซโล นะเมื่อวานนี้สื่อ confirm แล้วนะครับว่ากานเซโลเนี่ยจะ ไม่เซ็นสัญญาถาวรกับบาเยิร์นแล้วก็จะย้ายออกจากแมนซิตี้ด้วยคือฝั่งของแมนซิตี้ก็พร้อมขายกานเซโล แต่ว่าบาร์ซ่าก็อยากจะแบบขอยืมตัวมาใช้งาน นะส่วนกุนเด้ก็น่าจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มนักเตะที่จะถูกพิจารณาขายในช่วงซัมเมอร์อ่ะอันนี้คือ บทสัมภาษณ์ของชาบีนะจริงๆมีเรื่องอื่นด้วยนะอีกหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องของการอำลาบุสเกตการอำลาอัลบานู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะสรุปเพิ่มเติมให้ผ่านทางหน้าเพจละกันถ้าเกิดว่ามีอะไรน่าสนใจ นะครับทีนี้เรามาดูเซคิโอบุสเกตกันต่อเมื่อวานเขาไปให้สัมภาษณ์กับ2สื่อนะ RAC1 แล้วก็ Mundo Deportivo นะครับแต่ว่าผมสรุปประเด็นมาให้เอาเรื่องแรกเลย เน้นๆเรื่องของตัวแทนนะสื่อบอกว่าอยากรู้มุมมองของบุสเกตเนี่ยในฐานะที่เป็นตัวคุณเนี่ยคุณอยากแนะนำ บาร์ซ่าให้เซ็นสัญญากับใครมาเล่นในตำแหน่งเดียวกับคุณคนแรกที่บุสเกตจิ้มนะครับบอกว่าเหมือนกับตัวเขามากที่สุดและเป็นตัวแทนของเขาได้แน่นอน 100% ครับคือโรดี้มิดฟิลด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ บุสเกตบอกว่าตัวเลือกอันดับหนึ่งของผมเลยนะที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยคือโรดี้แต่ผมรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนเห็นพ้องตรงกันหมดว่าถ้าจะหาตัวแทนของบุสเกตเนี่ยมันต้องเป็นโรดี้ที่ใกล้เคียงมากสุดทั้งเรื่องของฝีเท้าความสามารถความเก่งเซนส์บอล นะเป็นระดับโลกเป็น world class เหมือนกันแต่ซิตี้ไม่ปล่อยแน่นอน นะคือเป๊ปเนี่ยโอ้โห ต้องรักโรดี้มากแน่ๆ นะครับบุสเกตบอกนี่เลยเบอร์หนึ่ง โรดี้นี่แหละคืออันดับหนึ่งเลย คนต่อมา โจชัวคิมมิชบุสเกตบอกว่ากับคิมมิชเนี่ยเราอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะว่าเขาเป็นนักฟุตบอลเยอรมันแท้ๆนะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้เพียงมองหาแค่เรื่องของ DNA ที่มีความคล้ายกันเท่านั้นเราต้องการผู้เล่นที่มีโปรไฟล์โดดเด่น นะเป็นเรื่องสำคัญแต่ผมไม่อยากพูดถึงเขาเยอะเพราะว่าเขายังคงเป็นนักเตะของทีมอื่นอยู่ นะครับก็เลี่ยงๆที่จะพูดนะแต่บอกว่าสไตล์แตกต่างกันนิดหน่อย คนต่อมาคือมาตินซูเบเมนดี้ของ เรอัลโซเซดัดครับบุสเกตบอกว่าใช่ ผมเนี่ยเห็นข่าวแล้วนะเรามีการพูดคุยกันเยอะมากเกี่ยวกับผู้เล่นอย่างซูเบเมนดี้ผมคิดว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆนะแล้วผมก็คิดว่าซูเบเมนดี้มี สไตล์และ DNA ความเป็นบาร์เซโลนามากที่สุดในบรรดาตัวเลือกที่กล่าวมาเลย นะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ผมก็ได้พบเจอกับซูเบเมนดี้บ้างเวลาไปเล่นให้กับทีมชาติสเปนนะแล้วผมก็รู้จักเขาเป็นอย่างดีนักเตะคนนี้ฝีเท้าดีแล้วก็เหมาะกับการเอามาเป็นตัวแทนของผมด้วย นะครับคนต่อมาพูดไปถึงนิโก้กอนซาเลสที่บาร์ซ่าปล่อยไปยืมตัวกับบาเลนเซียบุสเกตบอกว่า เราเนี่ยมีผู้เล่นที่เป็นเด็กปั้นของเราอยู่แล้วนั่นก็คือนิโก้ที่ปล่อยยืมตัวอยู่ผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากๆนะแม้ว่ามันจะเป็นความจริงที่ นิโก้เนี่ยยังขาดความต่อเนื่องนิดหน่อยแต่เขาก็เป็นคนมีความสามารถ ผู้เล่นลามาเซียเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เข้าใจสไตล์และเข้าใจสโมสรอย่างแท้จริงเรามีผู้เล่นท้องถิ่นที่มอบอะไรกับเราเนี่ยให้มากมายและหลายๆคนเนี่ยก็ เราก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ดีนะอย่างนิโก้เนี่ยก็มีความคล้ายกับตัวเขาแล้วก็ทดแทนตำแหน่งของผมได้นะบุสเกตก็บอกแบบนี้นะครับส่วน เฟรงกี้เดยองอันนี้ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะแต่ว่าจริงๆเราพูดไปเยอะแล้วว่าเดยองเนี่ยไม่ใช่ คนที่จะเล่นเป็น CDM ในตำแหน่งของบุสเกต นะครั้งหนึ่งเราเคยเปิดประเด็นเรื่องนี้ถกเถียงกันนะผมก็ยังถกเถียงกับแฟนเพจอยู่แต่เข้าใจได้มันคือการดีเบตนะคือการรับฟังความเห็นของทั้งสองฝ่ายผมเคยพูดเอาไว้นานมากแล้วแล้วผมพูดมาตลอดว่า ถามว่าเดยองเล่นตำแหน่งของบุสเกตได้ไหมเล่นได้แต่ไม่ใช่การเอาลงไปยืนแบบถาวร มาฟังบุสเกตกันนะครับบุสเกตบอกว่า เดยองเนี่ยสามารถเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้แต่ที่ที่เขารู้สึกสบายใจกว่าคือการมีใครสักคนเนี่ยอยู่เคียงข้างเขาเขาสามารถเล่น ตำแหน่งเดียวกับผมเนี่ยได้แบบชั่วคราว แต่ไม่ใช่ถาวรเพราะว่าเดยองเนี่ยชอบที่จะพาบอลไปข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องมีตำแหน่งยึดติดแบบตายตัวแน่นอนว่าเขาเล่นเป็นกลางรับได้แต่คุณสมบัติของเขาเนี่ยเอาไปใช้ในทางอื่น จะดีกว่า นี่คือบุสเกตพูดเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นบุสเกตหรือชาบี หรือหลายๆคนเนี่ยมองเห็นพ้องตรงกันว่าเดยองไม่ใช่ตัวตายตัวแทนของบุสเกต แต่เล่นแบบ เล่นบางนัดได้ นะเกมไหนแบบอยากเอาเดยองไปเล่นเล่นได้แต่ไม่ใช่เอาไปยืนแบบถาวรเลย นะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวกับรูเบนเนเวสนะสื่อที่รายงานเนี่ยคือเอโบลาครับเป็นสื่อของโปรตุเกสนะผมไม่สามารถบอกได้ว่าสื่อโปรตุเกสเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน นะเพราะว่าที่ผ่านมาเท่าที่เคยตามข่าวจากสื่อโปรตุเกสเนี่ยโอ้โหแม่งแบบ ไม่รู้ข่าวไหนจริงข่าวไหนหลอกอะนะเอโบลาบอกว่าบาร์ซ่าบรรลุข้อตกลงกับวูฟแฮมตันแล้วนะครับในการเซ็นสัญญากับรูเบนเนเวสราคา30ล้านยูโร นะรอ ยืนยัน ในสัปดาห์หน้าเอโบลาบอกแบบนี้เลยนะครับเซ็นแล้ว30ล้านอ่ะเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของค่าตัวถ้าเกิด30ล้านยูโรเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าแพงนะ เพราะผู้เล่นอย่างเนเวสโอเคแหละว่าเขาอาจจะไม่ได้โหโดดเด่นขนาดนั้นแต่30ล้านยูโรในยุคสมัยนี้กับนักเตะที่เป็นแบบ เกรด B เกรด B บวกอ่ะค่อนไปทาง A อ่ะถือว่าเอามาแล้วใช้งานได้ผมว่าไม่แพงเกินไป30ล้านยูโรเพราะตอนแรกเนี่ยเคยมีข่าวว่าวูฟต้องการแบบ70ล้าน50ล้านถ้าอย่างนั้นแพงแต่30ล้านยูโรเข้าใจได้ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณสัก24ล้านปอนด์นะครับถือว่าถูก นะ จุดที่2คือ จะไปกระทบกับตัวแทนของบุสเกตไหมอันนี้ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะว่า แม้ว่าบาร์ซ่าจะเซ็นกับเนเวสแต่ บาร์ซ่าก็ยังคงจะเซ็นกับมิดฟิลด์ตัวรับมาเพิ่มเติมเพราะว่าเนเวสไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของบุสเกต อันนี้ให้เข้าใจตรงกันไม่ต้องกังวลว่าถ้าเซ็นกับเนเวสแล้วจะไม่มีคนมาแทนบุสเกตไม่ใช่ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าสื่อสเปนเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นเลย นะยังไม่ได้เห็นว่าสื่อไหนที่ออกมา confirm ข่าวนี้ ครับปิดท้ายกันที่อเลคันโด บาลเด้ครับ แบ็กซ้ายดาวรุ่งก็ได้รับบาดเจ็บ นะพัก 6-7 สัปดาห์แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นผ่าตัดนะครับ เส้นเอ็น ข้อเท้า ฉีกขาด ไม่ต้องผ่าตัดก็พักฟื้น 6-7 สัปดาห์ คนที่ทำให้บาลเด้เจ็บเนี่ยก็คืออัลมัด อาเดียยี่เนี่ยนะกองกลางของ มายอร์กาเขาออกมาขอโทษนะครับออกมาโพสต์ขอโทษใน IG Story นะเขาก็บอกว่าขอโทษบาลเด้นะเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะแบบเข้าสกัดจนทำให้ได้รับบาดเจ็บหนักเลยก็รู้จักขอโทษแบบนี้ก็สมควรได้รับ การให้อภัย นะก็มองว่ามันเป็นเรื่องของฟุตบอลแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ควรแบบเข้าหนักขนาดนั้นไม่เป็นไรก็ผ่านไปแล้วนะครับขอให้บาลเด้หายไวๆนะครับโอเค นะนี่คือที่เอามาฝากวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับใครสนใจลงสปอนเซอร์ตอนนี้ว่างอยู่ทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะสามารถ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถาม rate card กันก่อนได้ นะครับก็อยาก ให้ทุกท่านติดตามแล้วก็ฝาก ช่องทางอื่นๆด้วยใน TikTok ก็มีนะครับลงคลิปบ่อยๆนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ